สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ ไลน์คุ้มครองด้านสุขภาพหรือ ไลน์ แอท เค บี เอส นะคะ ไลน์นี้จะใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารด้านการคุ้มครองผู้บริโภค เช่น ยา อาหาร เครื่องสำอาง คลินิก ร้านนวด และยังเป็นเครื่องมือในการทำงานตรวจสอบเฝ้าระวัง ผลิตภัณฑ์สุขภาพ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สำหรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เครือข่ายอสม เครือข่ายอย.น้อย และประชาชนทั่วไป ให้สามารถตรวจสอบข้อมูลสิ่งที่สงสัยได้ด้วยตนเองเบื้องต้น ไลน์นี้มีทั้งหมด หก เมนูนะคะ มีเมนูอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เมนูที่หนึ่ง เมนูสืบค้น เช็คเลขผลิตภัณฑ์สุขภาพ ใช้สำหรับสืบค้นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย ประกอบไปด้วยเลขสารระบบอาหารหรือเลขอย.เลขทะเบียนยา เลขที่จดแจ้งเครื่องสำอาง แล้วก็เลขเครื่องมือแพทย์ และเมนูนี้นะคะ จะสามารถตรวจสอบร้านขายยาได้ถึงทั่วประเทศเลยนะ ซึ่งเมนูนี้เราจะลิงก์มาจากหน้าเว็บไซต์ของอย.เมนูที่สอง รายชื่อสถานประกอบการในจังหวัดอ่างทอง ใช้สำหรับสืบค้นข้อมูลของสถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายในจังหวัดอ่างทอง จะประกอบไปด้วยร้านขายยา คลินิก ร้านนวด สถานที่ผลิตอาหาร สถานที่ผลิตเครื่องสำอาง พร้อมทั้ง Google Map ที่จะพาเราไปถึงสถานที่ต่างๆได้ด้วยนะจ๊ะ เมนูที่สาม ผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมาย เป็นเมนูที่มีการอัปเดตข้อมูลผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายหรือไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเคยมีการตรวจวิเคราะห์มาแล้วว่ามีสารปนปลอมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งในยาอาหารและเครื่องสำอาง ซึ่งรวบรวมผลมาจากทั่วประเทศโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เมนูที่สี่ กลุ่มงานคุ้มครอง เป็นเมนูที่อัปเดตข้อมูลกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและแบบฟอร์มต่างๆ ที่ใช้ในการขออนุญาต เช่น แนวทางการขออนุญาตปลูกพืชกัญชา การขออนุญาตเลขสารระบบอาหารหรือเลขอย.เป็นต้น เมนูที่ห้า ติดต่อเรา จะบอกถึงหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค ในเวลาที่เร่งด่วนสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันทีในเวลาราชการ เมนูที่หก แจ้งเบาะแส ใช้สำหรับการแจ้งเรื่องร้องเรียน แจ้งเบาะแส หรือเรื่องที่สงสัยว่ามีการกระทำผิด เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ โดยสามารถแจ้งข้อมูลทางแบบฟอร์มที่จัดทำไว้ง่ายนิดเดียว แน่นอนว่าข้อมูลของผู้แจ้งจะเป็นความลับจริงๆจ้า ก็ครบทั้ง หก เมนูของ ไลน์ แอท เค บี เอส แล้วนะคะ อ้อ นอกจากนี้ใน ไลน์ แอท เนี่ยจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอีกด้วยนะคะ โดยเภสัชกรจากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค ยังไงก็อยากให้พี่น้องชาวอ่างทองลองใช้กันนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน สุดท้ายนี้ฝากแชร์ ไลน์ แอท เค บี เอส ให้คนที่คุณรัก เพื่อร่วมกันสร้างสังคมของชาวอ่างทอง ให้สุขภาพดีทั่วหน้ากันค่ะ